ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Review Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณวางใจได้ สำหรับการรีวิวเชิงลึกข่าวสารยานยนต์แห่งอนาคตและการวิเคราะห์เทคโนโลยีใหม่ในวงการรถยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าที่เร็วแรงที่สุดจาก Tesla ซึ่งได้กลับมาอีกครั้งพร้อมสมรรถนะสุดล้ำ ดีไซน์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั่วไป Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาของตำนานในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า หลังจากเปิดตัวต้นแบบเมื่อหลายปีก่อนเทสลาได้นำมันกลับมาพร้อมสมรรถนะที่เหนือจินตนาการเอลอน มัสก์ตั้งเป้าไว้ว่า Roadster รุ่นใหม่นี้จะต้องเป็นรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และจากตัวเลขที่ออกมานั้นต้องบอกเลยว่าเทสลาทำได้จริง ภายในตัวรถซ่อนพลังอันเหลือเชื่อจากมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไตรมอเตอร์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่งจุดเก้า วินาทีทำให้ Tesla Roadster กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีอัตราเร่งเร็วที่สุดในโลก และยังทำเวลาควอเตอร์ไมล์ได้ต่ำกว่า เก้า วินาทีความเร็วสูงสุดเกินกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่แทบจะไม่เคยมีรถไฟฟ้ารุ่นใดทำได้มาก่อน เทสลาได้ติดตั้งแบตเตอรี่รุ่นใหม่ความจุ สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถือเป็นความสมดุลระหว่างความแรงและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ระบบจัดการพลังงานของเทสลาและเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว Supercharger ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่มากนัก นอกจากนี้ระบบเบรกแบบ Regenerative ยังช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ระหว่างการขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด ในด้านการออกแบบ Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวลู่ลมและสปอร์ตแบบสุดขีดเส้นสายตัวถังถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มีแรงต้านอากาศต่ำที่สุด ตัวถังทรงเตี้ยแนบพื้นกระจังหน้าปิดเรียบพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบส่วนท้ายรถโค้งมนดุดันบ่งบอกถึงพลังและความเร็วได้อย่างชัดเจน หลังคากระจกแบบถอดได้ช่วยให้ผู้ขับสามารถสัมผัสประสบการณ์ขับขี่แบบเปิดประทุน เพิ่มความหรูหราและอิสระในการเดินทาง ภายในห้องโดยสาร Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก เน้นดีไซน์มินิมอลตามแบบฉบับของ Tesla แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัส และพวงมาลัยทรงโยเกะที่ดูอนาคตสุดๆ วัสดุภายในหรูหราด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ หนังอัลกันตาราและอลูมิเนียมคุณภาพสูงเบาะนั่งถูกออกแบบให้กระชับและนั่งสบายแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง หน้าจอดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระดับพลังงานการนำทางและโหมดการขับขี่ ระบบเทคโนโลยีใน Roadster สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติ Full Self Driving รุ่นล่าสุดของ Tesla ที่ได้รับการพัฒนาให้ฉลาดและปลอดภัยมากขึ้น ระบบช่วยขับขั้นสูงและ เอ ไอ ช่วยให้การเดินทางราบรื่นและแม่นยำกว่าเดิม ระบบ Infotainment รองรับการสั่งงานด้วยเสียง การเชื่อมต่อแบบไร้สายและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ซึ่งทำให้รถของคุณสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ด้านความปลอดภัยเทสลายังคงให้ความสำคัญสูงสุดตัวถังรถถูกออกแบบให้แข็งแรงพร้อมจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบป้องกันการชนระบบควบคุมเสถียรภาพ และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง การขับ Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่เหนือคำบรรยาย ความแรงที่มาทันทีเมื่อแตะคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบและการควบคุมที่แม่นยำทำให้การขับขี่ทุกครั้งเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์ Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก ยังสะท้อนแนวคิดด้านความยั่งยืนในแบบของ Tesla ที่ผสมผสานพลังงานสะอาดเข้ากับสมรรถนะระดับโลก มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในโลกยานยนต์ ที่แสดงให้เห็นว่ารถพลังงานไฟฟ้าสามารถเป็นทั้งรถที่เร็วที่สุด หรูที่สุดและฉลาดที่สุดในเวลาเดียวกัน เทสลาอาจมีการเปิดตัวรุ่นพิเศษหรือแพ็กเกจเสริม เช่น SpaceX Package ที่มีระบบขับเคลื่อนด้วยแรงดันอากาศเพื่อเพิ่มแรงเร่งและการยึดเกาะ ซึ่งแสดงถึงความบ้าคลั่งในการพัฒนาเทคโนโลยีแบบไร้ขีดจำกัดของแบรนด์นี้ โดยสรุป Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความเร็วความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างลงตัว มันเป็นมากกว่ารถยนต์ มันคือการประกาศศักดาของเทสลาว่าพลังงานไฟฟ้าคืออนาคตของความเร็วและสมรรถนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ Tesla Roadster สองพันยี่สิบหก จาก TheReviewGarage หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารวงการยานยนต์และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่ว